ฟ้าดินไร้เมตตาดังสรรพสิ่งเป็นหุ่นฟาง เหวินเคอสิง หากเจ้ายอมอยู่ที่เคหาสีฤดูกลับตัวเป็นคนดีก็ดี หากเจ้าโผล่หน้าให้ข้าเห็นบนยุทธภพ ข้าเอาชีวิตเจ้าแน่
อาซุย เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้าขอโทษ ข้าอยากบอกเจ้ามาตลอด
เจ้าทำผิดต่อข้ามากจริงๆ